สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนของคุณครูเป้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องเรียนปฐมวัย By ครูเป้ค่ะ ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 10 ค่ะ เราอยู่ในสาระการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กค่ะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้หนูทำได้ ก่อนที่เราจะเรียนรู้กันค่ะเด็กๆ เรามาออกกำลังกายในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันนะคะ วันนี้คุณครูเป้มีเพลง ฉันคือเมฆมาฝากเด็กๆค่ะ เด็กๆสามารถทำท่าทางประกอบเพลงนะคะ พร้อมกับคุณครูเป้ได้ ออกกำลังกายต้านโควิดกันนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะออกกำลังกายกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปออกกำลังกายกันเลยค่ะเด็กๆ
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามา รวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
เด็กๆออกกำลังกายต้านโควิดกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาเรียนรู้กันต่อนะคะ ในสัปดาห์นี้เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้หนูทำได้ใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทในการไหว้ผู้ใหญ่ การไหว้ผู้ใหญ่นะคะ ถือเป็นมารยาทที่ดีที่สืบทอดกันมาแต่ช้านาน การไหว้เป็นการแสดงสัมมาคารวะและการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ การไหว้มีอยู่ด้วยกัน 3 ระดับนะคะเด็กๆ การไหว้ระดับที่ 1 ใช้สำหรับไหว้พระรัตนตรัย การไหว้ระดับที่ 2 ใช้สำหรับไหว้บิดา มารดา ปู่ ย่า ตา ยาย ครู อาจารย์ และผู้ที่เราเคารพอย่างสูง การไหว้ระดับที่ 3 ใช้สำหรับไหว้บุคคลทั่วไปที่มีวัยวุฒิสูงกว่าเรา คนไทยมีมารยาทที่นิยมที่ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างแพร่หลาย และการไหว้เป็นมารยาทที่เราถือปฏิบัติกันทุกวันในเวลาที่เราพบเจอ เพื่อเป็นการทักทายและแสดงความนอบน้อมของเด็กที่มีต่อผู้ใหญ่ วันนี้คุณครูเป้จะพาเด็กๆไหว้อย่างสวยงามอย่างไทยนะคะ เด็กๆประนมมือขึ้นระหว่างหน้าอกตัวเองค่ะ จากนั้นก็ก้มศีรษะลงเล็กน้อย ในขณะที่ก้มนะคะ ปลายนิ้วชี้จะอยู่ระหว่างคิ้ว นิ้วหัวแม่มือจะหลดอยู่ที่จมูกของตนเอง ก้มลงอย่างนอบน้อมสวยงาม จากนั้นก็กลับมาอยู่ในท่าเดิม สำหรับใบงานในวันนี้นะคะมีอยู่2อย่างค่ะ ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพการไหว้ให้สวยงามนะคะ ส่วนการบ้านอีกหนึ่งอย่างค่ะ เด็กๆหยิบเล่มสีม่วงนะคะ พัฒนาประสบการณ์สำคัญเตรียมความพร้อมเล่ม5นะคะ แล้วจากนั้นเปิดไปที่หน้า 13หน้า11ค่ะหน้า11นะคะ ให้นักเรียนระบายสีรูปข้างล่างก่อนนะคะ ระบายสีเสร็จแล้วก็ให้เด็กๆตัดตามรอยปะ เมื่อเด็กๆตัดตามรอยปะเสร็จแล้วก็ให้เด็กๆมาติดเป็นภาพให้สมบูรณ์ จะเป็นรูปอะไรนั้นเด็กๆต้องทำให้ผลงานให้เสร็จก่อนนะคะ จากนั้นก็ให้เด็กๆถ่ายรูปผลงานของตัวเองนะคะ ส่งเข้ามาที่ไลน์กลุ่มของเรา คุณครูเป้และเพื่อนๆรอดูผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเป้มีความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะ ให้เด็กๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ